สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำแหนมเห็ดทอดยังไงไม่ให้แตกนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีแป้งทอดกรอบ รสดี นมจืด ไข่1ฟองค่ะ แล้วก็แหนมเห็ดของเรานะคะ อันนี้เป็นแหนมตุ้มจิ๋ว เราก็จะมาตัดนะคะ แล้วก็เอาแหนมของเราเตรียมไว้ก่อน ใส่จานไว้นะคะ ขั้นตอนแรก เทแป้งนะคะ กะกะเอานะคะ เป็นแป้งทอดกรอบอเนกประสงค์ตามชอบเลยค่ะ กะเอานะคะ ตามด้วยปรุงรสด้วยรสดีค่ะ อันนี้ก็นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ ค่ะ ตามด้วยไข่ค่ะ ใช้แค่1ฟองนะคะ ค่ะ จากนั้นผสมให้เข้ากัน และตามด้วยนมจืดประมาณเอานะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ คน มิกซ์ ผสมให้เข้ากัน เนื้อก็จะเนียนประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้เหลวมากนะคะ ให้ข้นๆหน่อย เพื่อที่จะแป้งจะได้เกาะกับตัวแหนม ต่อไปค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ นำแหนมไปจุ่มกับแป้งที่ผสมไว้นะคะ คลุกให้ทั่วแหนมและทอดค่ะ ค่อยๆตักทีละลูกทีละลูกนะคะ จากนั้น รอจนเหลืองนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้าน กลับด้านให้ทั่วและให้เหลืองทั้งสองด้านนะคะ ทอดไฟกลาง พอเสร็จแล้วก็จะเหลืองแบบนี้ค่ะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ จัดจาน กินคู่กับผักสดนะคะ เครื่องเคียงเซตผักของเรา ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ อันนี้ร้อนๆเลยลองชิมให้ดูก่อนนะคะ อุ้ยร้อน มันจะกรอบข้างนอกนุ่มข้างในนะคะ แค่นี้แหนมของเราก็จะไม่แตกแล้วค่ะ และอร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ